เพจของคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑา
ครับ
ท่านโพสต์ภาพใบสั่งอันนึงแล้วบอกว่า ใบสั่งแบบนี้ ถ้ามันไปติดที่หน้าต่างรถอย่าสแกนจ่ายเด็ดขาด
อืม
มันของปลอม
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าสตช.มาชี้แจงแล้วค่ะว่าของจริงค่ะ
สแกนได้
สแกนได้ค่ะหน้าตามันจะเป็นใบยาวๆเหมือนใบเสร็จ เวลาออกมาจากเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วคุณหมอก็โพสต์ภาพนี้แล้วก็บอกว่าอย่าไปสแกนเด็ดขาดว่ามันของปลอม
อ๋อ
ทางพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกของสตช.ชี้แจงบอกเรื่องนี้ใบสั่งนี้คือของจริงนะคะขอเรียนชี้แจงว่าใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์คือการออกใบสั่งผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ประมวลผลแบบพกพาที่มีการติดตั้งแอปพลิเคชันของสตช.เรียกว่าเครื่อง พี ที เอ็ม ค่ะ Police Ticket Management นะคะใช้เป็นโปรแกรมออกใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งตำรวจจราจรจะพิมพ์ใบสั่งออกมาจากเครื่องกับคนที่ทำความผิดได้ทันทีค่ะโดยจะใช้กรณีที่พบกระทำความผิดแบบซึ่งหน้าแบบเดียวกับใบสั่งรูปแบบที่ใช้เขียนด้วยมือนี่แหละค่ะอย่างเช่นไม่สวมหมวกกันน็อกไม่รัดเข็มขัดนิรภัยใช้โทรศัพท์ขณะขับรถขับรถย้อนศรแบบนี้เป็นต้นนะคะตำรวจพอเห็นปุ๊บเนี่ยท่านก็จะโบกโบกเสร็จท่านก็ใช้ใบสั่งแล้วใบสั่งก็จะปื๊ดออกมาจากเครื่องเมื่อก่อนต้องเขียนไง
อืม
นะพอเขียนนี่ก็โอ้มันก็จะมีแบบมันต้องใช้เวลาเสียเวลาเดี๋ยวนี้เนี่ยเครื่องนี้ออกมาได้เลยนะคะแล้วข้อมูลในใบสั่งนี้จะมีการระบุข้อหาและก็อัตราค่าปรับตามเกณฑ์เอาไว้เลยแล้วก็มี คิว อาร์ Code ที่คุณสามารถจะสแกนจ่ายได้เลยด้วยเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเห็นใบสั่งหน้าตาแบบนี้คือของจริงนะคะ
ครับนะ
ค่ะ